สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Yes I Do อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมีของมารีวิวค่ะ นี่เลย อันนี้จะเป็นเค้กนะคะ ก็จะมีอยู่ 2 เค้กด้วยกัน ก็คือจะเป็น butter cake กับ banana cake นะคะ ก็มาจาก Green House นะคะ ก็จะมีทั้งหมด butter cake ก็จะมีทั้งหมด 10 ชิ้นนะคะ แถม 1 ชิ้นค่ะ เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูนะคะต้องขอตรงนี้ก่อน นี่เลยค่ะ นี่ค่ะ มี 10 ชิ้นแถม 1 ชิ้นนะคะ ว้าว ยี่ห้อ Green House นะคะ เดี๋ยวเราจะหยิบออกมาให้ดูนะคะอึ๊บ นี่ค่ะ หอมนุ่มค่ะ จะหอมหอมนุ่มๆ มีทั้งหมด 10 ชิ้นนะคะ มี 6 ชิ้นแล้ว 9 ชิ้น แล้วก็ 10 แล้วก็ 11 ชิ้นนะคะ นี่ค่ะ แล้วส่วนอันนี้เป็น banana cake นะคะ
Okay.
จะมีอยู่ทั้งหมด 6 ชิ้นด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ ยี่ห้อ Green House เหมือนกันนะคะ แต่อันนี้จะเป็น banana cake นะคะ ยังไม่ได้แกะเลย แกะเลยดีไหมนะ แกะเลยก็แล้วกัน กล่องหนึ่งก็จะมี 2 ชิ้นนะคะ นี่นะคะ เรากำลังแกะกันอยู่นะคะอึ๊บอึ๊บจ้าโอ้น่ากินมากค่ะ หอมกล้วยเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะลองชิมอันนี้ก่อนเลยนะคะโอ้สองชั้นด้วย ว้าว อร่อยมากค่ะ หอมนุ่มละมุนปาก แตกต่างตกแต่งก็สวยมากค่ะ ดูค่ะ มันก็กลิ่นหอมมากค่ะ แล้วก็โรยไปด้วยธัญพืชอะไรต่างๆ ไปหมดแล้วค่ะ หอมกลิ่นกล้วยมากค่ะ เทพตอนเปิดก็กลิ่นออกเลยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราลองไปชิมอันอื่น ปิดฝาไว้ก่อนนะแมลงตอม กรรไกรแป๊บนะคะ อ้าวไปไหนแล้วอ่ะนี่อ๋อนี่ค่ะ กลิ่นหอมค่ะ หอมมาก อยากให้ท่านผู้ชมได้กลิ่นด้วยอะค่ะ แล้วก็จับแล้วก็นุ่มเลยค่ะ เดี๋ยวมาลองชิมกันเลยนะคะ ว้าว นุ่มมากค่ะ หอมละมุนปากเลยค่ะ คนที่ไม่มีฟันก็กินได้นะคะ แค่เอาปากมางับก็นุ่มค่ะ นุ่มมากด้วยค่ะ มันนุ่มแบบหอมละมุนเลยค่ะ ละมุนปากเลยค่ะ ละมุนลิ้นด้วย
Okay.
ถ้าใครสนใจติดต่อได้ครับกล่องมากเลยค่ะ คุ้มราคาด้วยค่ะ นี่ค่ะที่เบอร์โทรนี้เลยค่ะ ข้างล่างค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆอีกมากมายนะคะ บ๊ายบาย ขอตัวกินก่อนนะคะ